ในบ้านไม้หลังเก่าในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากตลาด เสียงของหญิงสาววัย30ต้นๆ ชื่อสายพิน ดังขึ้นทุกเช้า แม่ ข้าวเช้าทำหรือยัง ลูกฉันจะกินแล้วนะ แม่ เสื้อยังไม่ได้ซักใช่ไหม ทำไมฉันต้องซักเอง แม่ทองใบ หญิงชราอายุเกือบ60ปี ที่ยังแข็งแรงและคล่องแคล่วเหมือนหญิงวัยกลางคน ไม่ได้โต้ตอบอะไร นอกจากรีบตักข้าวและอุ่นแกงไว้ให้หลาน แม่เอ้ย เจ้าอย่าเสียงดังนัก ลูกหลานมันตื่นหมด เสียงของพ่อบุญทรง เอ่ยอย่างอ่อนใจ ขณะเดินออกมาจากเรือนหลังใน ก็แม่เป็นคนไม่รับผิดชอบไงพ่อ อยู่บ้านทั้งวันแต่ทำอะไรไม่เคยเสร็จ แม่ทองใบไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงยิ้มบางๆ แล้วเดินไปตักน้ำให้หลานชายวัย3ขวบ ที่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆ ในบ้านไม้ยกพื้นกลางหมู่บ้านเล็กๆ ที่ใครผ่านไปมา ก็ต้องเห็นเสื้อผ้าหลายชุดตากเรียงรายอยู่บนราวไม้ไผ่ หลังบ้านมีครัวเล็กๆ ใช้เตาถ่านหุงข้าว เสียงจ๊อกแจ๊กของเด็กชายวัย3ขวบ ดังขึ้นตลอดทั้งวัน บ้านหลังนี้อบอวลไปด้วยกลิ่นกับข้าว กลิ่นเหงื่อ และบางครั้งกลิ่นของความอดทนที่ไม่มีใครเห็น สายพิน ลูกสาวคนเดียวของแม่ทองใบ เคยไปทำงานในกรุงเทพ พอแต่งงานกับชิด ชายหนุ่มจากต่างหมู่บ้าน ก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ เพราะค่าใช้จ่ายในเมืองมันสูงเกินจะไหว อยู่บ้านแม่ก็ดีแล้ว มีคนเลี้ยงลูกให้ มีข้าวกินทุกวัน ผัวก็หาเงินมาให้ ไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน เสียงสายพินพูดแบบนี้กับเพื่อนบ้านบ่อยๆ แต่ในบ้านถ้อยคำที่เธอพูดกับแม่กลับตรงข้ามกัน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่แม่ทองใบกำลังตำน้ำพริกอยู่ที่ครัวหลังบ้าน สายพินก็เดินมาพร้อมกับเสื้อผ้ากองใหญ่ในตะกร้า แม่ เสื้อของลูกฉันทำไมไม่ซัก จะให้ใส่ผ้าเปื้อนหรอ แม่ทองใบเงยหน้าขึ้นจากครก ใบหน้าเหงื่อซึม แต่ยังยิ้มอยู่ แม่กำลังตำพริกแกงอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะรีบซักให้นะ รีบอะไรกัน ตั้งแต่เมื่อวานก็ยังไม่เสร็จ แม่แก่แล้วจริงๆแฮะ แม่ทองใบเงียบไม่ตอบโต้อะไร เธอหันกลับไปตำพริกต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าใครได้มองดีๆ จะเห็นมือของเธอสั่นเบาๆตรงด้ามสาก ในยามบ่ายขณะที่ชิดกำลังทำงานซ่อมเครื่องสูบน้ำอยู่หลังบ้าน ลูกชายตัวน้อยของสายพินก็วิ่งมาเล่นในครัวกับยาย ยายจ๋ายายจ๋า ผมอยากกินข้าวเหนียวไข่ต้ม แม่ทองใบยิ้มให้หลาน รีบต้มไข่ให้ ทั้งที่ยังไม่ได้กินข้าวเอง ขณะเดียวกันสายพินเดินเข้ามาแล้วเห็นแม่ต้มไข่ในหม้อใบเล็ก แม่ ไข่น่านของลูกฉันนะ เอาไปต้มหมดแบบนี้ ถ้าเหลือไม่พอจะทำยังไง แม่ทองใบรีบพูดเสียงเบา แม่ต้มแค่2ฟองเองลูก ไข่ของเราเหลืออีกครึ่งแผงในตะกร้า ไม่ต้องอธิบายมากหรอกแม่ คนแก่ก็แบบนี้แหละ ลืมนั่นลืมนี่ไปหมด ลูกชายของสายพินที่นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ มองหน้ามารดาอย่างไม่เข้าใจ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงใสๆ แม่ ทำไมเสียงดังกับยายล่ะ แม่ไม่รักยายหรอ สายพินนิ่งไปทันที คำพูดของลูกที่ไร้การแต่งแต้ม กลับเป็นเหมือนมีดบางๆกรีดใจเธออย่างเงียบๆ แม่ทองใบหันไปลูบหัวหลานเบาๆแล้วพูดว่า ยายไม่เป็นอะไรหรอกลูก ยายเข้าใจ แม่เองเขาเหนื่อย ชิดเดินเข้ามาพอดีได้ยินทุกคำพูด เขาไม่เคยพูดมาก แต่ครั้งนี้เขาเอ่ยกับภรรยาเสียงเรียบ พูดกับแม่ตัวเองเบาๆหน่อยก็ดีนะพิน แม่ก็แก่แล้ว อย่าทำให้แม่เหนื่อยใจกว่านี้เลย สายพินหันหน้าหนี ไม่อยากยอมรับว่าเธอกำลังทำร้ายคนที่รักเธอที่สุด เธอแค่รู้สึกหงุดหงิดกับชีวิต เหนื่อยกับลูก วุ่นวายกับการอยู่บ้าน แต่ไม่เคยคิดเลยว่าแม่เองก็เหนื่อยไม่แพ้กัน แถมยังต้องรับคำพูดร้ายๆจากลูกทุกวัน แม้แม่ทองใบจะไม่พูด ไม่บ่น ไม่โต้เถียง แต่ในใจของผู้เป็นแม่ ทุกคำพูดร้ายมันฝังไว้เหมือนเมล็ดหญ้าแฝก ไม่แทงเจ็บทันที แต่ฝังรากลึกอยู่ในความเงียบ และเงียบนั้นกำลังจะกลายเป็นเงียบสุดท้ายในไม่ช้า แดดยามสายส่องผ่านร่องไม้ของบ้านยกพื้นหลังเก่า เงาแสงทอดลงบนพื้นไม้ที่เริ่มผุและเป็นรอยเส้น ยาวเหมือนลายมือของกาลเวลา ในห้องเล็กด้านหลังบ้าน แม่ทองใบนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่าๆ มือหนึ่งกุมหน้าอกเบาๆ อีกมือหนึ่งถือถุงยาสมุนไพรที่ได้มาจากอนามัยประจำหมู่บ้าน เธอรู้ดีว่าอาการเจ็บหน้าอกที่แปลบเป็นพักๆ และไอลึกๆ ที่มีเลือดปนนั้นไม่ใช่แค่หวัดลมจับ แม่จ๊ะ ลมหายใจยังติดขัดอยู่ไหม เสียงของพยาบาลประจำตำบลที่โทรมาถามไถ่ ดีขึ้นแล้วจ้ะหมอ แค่ไอเฉยๆไม่เป็นอะไรหรอก แม่ทองใบตอบเบาๆ ด้วยน้ำเสียงแห้งพร่า ปิดบังไม่ให้คนปลายสายรู้ว่าเธอเริ่มอ่อนแรง จนเดินขึ้นบ้าน ต้องเกาะราวบันได ขณะที่ชิดออกไปทำงานรับจ้าง และสายพินกำลังหลับหลังกล่อมลูกนอนกลางวัน แม่ทองใบลุกขึ้นช้าๆ ลากเสื่อไปปัดฝุ่นลานหน้าบ้าน เธอก้มลงหยิบเศษใบไม้กวาดขี้ไก่ไปทิ้ง แม้จะไอแทบทรุดแต่ก็ยังฝืนยิ้ม ถ้าบ้านสะอาดลูกหลานจะได้ไม่หงุดหงิดอีก ไม่มีใครเห็นว่าแม้แต่เวลาอาบน้ำ แม่ทองใบก็ต้องค่อยๆถอดผ้า เพราะร่างกายทรุดลงทุกวัน ไม่มีใครสังเกตว่าเสื้อผ้าของแม่เริ่มหลวมกว่าก่อน เพราะทุกคนมัวแต่ชินกับการที่แม่อยู่ได้เสมอ คืนนั้นฝนตกหนัก หลังคาบ้านรั่วตรงห้องครัว แม่ทองใบค่อยๆเอากะละมังไปตั้งรับน้ำฝน แต่พอลุกหันหลังกลับ มือกลับคว้าพลาดและล้มลงอย่างเงียบๆ เสียงไม่ดังนัก แต่มือที่ยันพื้นนั้นบอบบางและสั่นระริก สายพินเดินมาพอดี แม่ ล้มได้ยังไงเนี่ย จะให้ฉันเป็นห่วงอีกใช่ไหม แม่ทองใบยิ้มเจือนๆ แม่แค่ลื่นจ้ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งพักก็ได้ เอาแต่นั่งนอนไม่เคยรู้จักดูแลตัวเองเลย ขณะที่สายพินพูดเสียงดัง หลานชายก็ค่อยๆเดินมา มองยายด้วยตากลมๆ ยายเจ็บหรอ เดี๋ยวผมเป่าให้ เด็กชายเป่ามือยายเบาๆ เหมือนเวลาแม่เคยเป่าแผลให้เขา น้ำตาแม่ทองใบไหลโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ใช่เพราะเจ็บ เป็นเพราะหลานเข้าใจความรู้สึกเธอมากกว่าลูกสาวแท้ๆ คืนนั้นสายพินเดินผ่านห้องแม่ เห็นแสงไฟสลัวลอดออกมาจากใต้ประตู เธอแง้มประตูเบาๆ แล้วเห็นแม่ทองใบนั่งเขียนบางอย่างอยู่ใต้แสงไฟตะเกียง แม่รีบพับกระดาษซ่อนไว้ทันที แม่ทำอะไรน่ะ เขียนจดหมายหรอ แม่ทองใบสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มจางๆ ไม่มีอะไรดอกลูก แม่เขียนรายการของใช้ในบ้านไว้ให้หลาน จะได้รู้ว่าหม้อใบไหนใช้ต้มยา หม้อไหนหุงข้าว สายพินไม่ได้เอะใจนัก เธอถอนใจแล้วปิดประตู แต่ในกระดาษที่แม่ซ่อนไว้นั้น คือข้อความว่า ถึงสายพิน ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่ ขอให้เองอย่าทิ้งบ้านหลังนี้ไป เพราะในนี้มีความรักของแม่ที่เฝ้ารอเองโต และให้อภัยเองทุกคำพูดที่พูดมา แม่ทองใบยังไม่กล้าบอกลูกว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่าอาจจะอยู่ได้อีกไม่กี่เดือน แต่เธอเลือกใช้เดือนนั้นเพื่อทำให้บ้านหลังนี้ยังอบอุ่นที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ ฝนหยุดตั้งแต่เช้ามืด เหลือเพียงหยดน้ำเกาะอยู่ตามยอดกล้วยและใบมะม่วง แสงแดดอ่อนสาดเข้ามาทางหน้าต่างของบ้านไม้หลังเดิม แม่ทองใบลุกขึ้นมาเตรียมข้าวตั้งแต่ยังไม่ถึงตี 5 เธอล้างหม้อข้าวหุงข้าว และถูบ้านเงียบๆ ตามวิถีที่ทำมาทุกวัน แม้มือจะเริ่มไม่มีแรงเหมือนแต่ก่อน แต่เช้านี้มีบางอย่างต่างออกไป แม่หุงข้าวให้ผมทำไมตั้งแต่เช้า ผมจะทำเองก็ได้ เสียงของชิดดังขึ้นเบาๆขณะเดินเข้าครัว แม่ทองใบยิ้มจางๆ ผัวเจ้าเหนื่อยทั้งวันแล้ว แม่ทำไว้ให้จะได้รีบไปทำงาน ชิดยืนมองแม่ภรรยาเงียบๆ สายตาเขาดูเปลี่ยนไปกว่าทุกวัน เขาไม่ได้แค่เหนื่อยจากงาน แต่เหมือนเพิ่งแบกความจริงบางอย่าง กลับมาจากอนามัยเมื่อวาน ย้อนกลับไปเมื่อวันก่อน หลังจากแม่ทองใบล้มในครัว ชิดแอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปถามพยาบาลประจำตำบล เขาเห็นยาในถุงของแม่ และสงสัยในสีหน้าของแม่ที่ฝืนยิ้มอยู่ทุกวัน แม่ทองใบป่วยอะไรครับพี่อ้อย พยาบาลอ้อยเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะพูดออกมาเบาๆ แม่เป็นมะเร็งปอดระยะ3จ้ะ ตอนมาหาหมอไม่ให้บอกใคร กลัวลูกจะเป็นห่วง เราเองเป็นลูกเขยยังสังเกตได้ แต่ลูกแท้ๆทำไมถึงมองไม่เห็นเลยก็ไม่รู้ คำนั้นฝังแน่นในจิตใจชิดจนเงียบตลอดทางกลับบ้าน ในบ้าน ชิดเริ่มช่วยแม่ทำกับข้าวตอนเช้า เริ่มตากผ้าแทนแม่ แม่ไม่พูด แต่การกระทำเขาเปลี่ยนไปชัดเจน สายพินเริ่มสังเกต วันนี้ผัวฉันเป็นอะไร ทำไมขยันผิดปกติ ชิดไม่ตอบ แต่เดินไปหยิบเสื้อผ้าแม่มาซักแทนอย่างเงียบๆ ในตอนเย็นแม่ทองใบนั่งปอกมะละกอทำส้มตำมือสั่นๆ ชิดเข้ามานั่งข้างๆ แล้วพูดเบาๆ แม่รู้ไหม ผมเคยคิดว่าแม่เป็นคนอดทนเกินไป แต่วันนี้ผมคิดว่าแม่รักลูกจนยอมให้เขาไม่รักกลับก็ได้ แม่ทองใบหยุดมือไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเบา แม่ไม่ได้ต้องการให้ลูกมารักหรอกลูกเอ้ย แค่ไม่เกลียดแม่ แค่นั้นแม่ก็อยู่ได้ คืนนั้นสายพินสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงลูกชายร้องไห้ เมื่อรีบเข้าไปในห้องลูกกลับพบว่าเด็กชายกำลังนั่งกอดตุ๊กตาแล้วพูดกับมันเบาๆ ยายไออีกแล้ว ยายไม่กินข้าว ยายเจ็บเปล่าแม่ สายพินรู้สึกใจหาย เธอเดินออกมาเงียบๆ แล้วแอบยืนฟังตรงหน้าห้องแม่ เธอได้ยินแม่ไอเบาๆ สลับกับเสียงจดบันทึกอะไรบางอย่าง เธอเดินไปหยิบตะกร้ายาเก่าของแม่และพบว่าไม่มีแม้แต่ยาแก้ไอทั่วไป มีแต่ยาควบคุมอาการของมะเร็ง และเอกสารผลตรวจที่เธอไม่เคยเปิดอ่าน สายพินเหมือนถูกใครกระชากใจจากอก เธอรีบวิ่งไปหน้าบ้าน เห็นชิดนั่งนิ่งอยู่กับพื้นเรือน ชิด ทำไมไม่บอกฉัน บอกไปแล้วเธอจะฟังไหม แม่ป่วยมาตั้งนานแล้ว แต่เธอมองไม่เห็นเลย เพราะเธอมองแม่เป็นแค่คนใช้ในบ้าน สายพินกลับเข้าไปในห้องแม่ เธอคุกเข่าลงข้างแม่ที่นั่งอยู่กับแสงไฟสลัว แม่ ฉันขอโทษ ฉันมันแย่ ฉันมันเป็นลูกที่แย่ แม่ทองใบวางมือบนศีรษะลูกเบาๆ ไม่หรอกลูก เอ็งยังเป็นลูกแม่เสมอ แม่ไม่เคยถือคำพูดของลูกหรอก แม่แค่กลัวจะไม่มีเวลาให้เอ็งได้พูดคำดีๆกับแม่ ก่อนแม่จะไปเท่านั้นเอง ตัดภาพมาที่เด็กชายตัวเล็กนอนหลับอยู่บนตักพ่อ แม่กอดแม่ของตนไว้แน่น น้ำตารินไหลแต่หัวใจเริ่มเปลี่ยน โรงพยาบาลชุมชนเล็กๆในอำเภอ เงียบสงบในเช้าวันจันทร์ สายพินนั่งกุมมือแม่แน่นอยู่หน้าห้องตรวจ สีหน้าซีดเผือด แม้จะยังไม่รู้ผล ข้างเธอชิดอุ้มลูกชายที่เกาะคอพ่อไม่ยอมห่าง ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้ยายถึงต้องมาโรงพยาบาล แม่ หนูขอโทษนะ ที่เพิ่งพามาตรวจจริงๆ หนูมันแย่เอง แม่ทองใบยิ้มบางๆ แม้จะเหนื่อย ลูกพาแม่มา แค่นี้ก็พอแล้วลูก แม่ไม่โกรธ แม่ดีใจที่ได้มากับลูก สายพินน้ำตาซึม เธอกำลังทำในสิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรก แต่ก็ไม่แน่ใจว่าช้าเกินไปหรือเปล่า ภายในห้องตรวจ หมอชายวัยกลางคนเปิดแฟ้มผลสแกนปอด เขามองแม่ทองใบก่อนหันมาหาสายพิน คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายครับ เซลล์มะเร็งกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลือง และมีรอยที่กระดูกบางส่วนแล้ว สายพินชะงักเหมือนโลกหยุดหมุน แม่ทองใบก้มหน้ารับฟังอย่างสงบ แต่ชิดกลับเป็นคนที่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม่ยังมีทางรักษาไหมครับ หมอส่ายหน้าเบาๆ เราไม่สามารถรักษาได้แล้วครับ ได้แค่ยืดเวลาและบรรเทาอาการเจ็บปวด ระหว่างทางกลับบ้าน ในรถกระบะคันเก่าชิดขับเงียบๆ แม่ทองใบพิงเบาะเบาๆ มีหมอนรองหลัง สายพินนั่งเบาะหลังจับมือแม่ไม่ปล่อย น้ำตาไหลเงียบๆตลอดทาง แม่ หนูจะดูแลแม่เอง ไม่ให้แม่ลำบากอีกแล้ว แม่อย่าเพิ่งไปนะ แม่ทองใบลูบมือเบาๆ แม่ไม่กลัวตายหรอกลูก แม่แค่กลัวจะตายไปโดยไม่ได้กอดเอ็งแบบนี้ทุกวัน จากวันนั้นพฤติกรรมของสายพินเปลี่ยนไปทั้งหมด เธอเริ่มตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าว หัดต้มยาให้แม่ ล้างเท้าให้แม่ทุกคืน คอยห่มผ้าให้แม่นอน แม่กินข้าวก่อนนะ วันนี้หนูทำต้มจืดแบบที่แม่เคยทำให้ตอนเด็กๆ แม่ทองใบยิ้ม และกินข้าวช้าๆ แม้รสจะไม่เหมือนเดิม แต่เธออิ่มใจยิ่งกว่าได้รางวัลอะไรในชีวิต ในคืนหนึ่งสายพินล้างเท้าให้แม่ และพูดขึ้นอย่างสั่นเครือ แม่ หนูอยากย้อนเวลากลับไปได้ จะกอดแม่ทุกวัน จะพูดกับแม่ดีๆตั้งแต่แรก จะไม่พูดคำไหนที่ทำให้แม่เสียใจเลย แม่ทองใบลูบหัวลูกสาว แม่ไม่เคยถือสาเอ็งเลยลูก แม่ดีใจที่เอ็งกลับมาเป็นคนเดิม คนที่หัวใจยังรักแม่เหมือนเดิม ในตอนเช้า เสียงลูกชายของสายพินหัวเราะวิ่งเล่นกับยาย ที่นั่งมองด้วยรอยยิ้ม แม้ขาจะไม่มีแรงวิ่งแล้ว แม้ปอดจะไม่เต็มไปด้วยลมหายใจเหมือนก่อน แต่หัวใจของแม่ทองใบ กลับอิ่มเอิบกว่าทุกวันในชีวิตที่ผ่านมา เดือนสุดท้ายของฤดูฝนปีนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้มแทบทุกวัน แต่ในบ้านไม้หลังเล็กๆ ใต้เงาไม้ข้างคลอง กลับอบอุ่นกว่าที่เคย เสียงหัวเราะของหลานชาย เสียงพูดจาอ่อนโยนของสายพิน และมือที่พยายามพยุงแม่ไปอาบน้ำ กลายเป็นกิจวัตรประจำวัน แม่ทองใบซูบผอมลงเรื่อยๆ แต่รอยยิ้มกลับชัดเจนขึ้นทุกวัน วันนั้นสายพินตั้งใจต้มข้าวต้มปลาแบบที่แม่ชอบ เธอปิดเตา เดินเข้าห้องถือชามเข้าไปด้วยความดีใจ แม่จ๋า วันนี้หนูใส่ปลาทูที่แม่เคยพูดถึงด้วยนะ กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวแม่ลองชิมนะ แม่ยังนอนพิงหมอนอยู่ตรงหัวเตียง หน้าต่างบานไม้เปิดรับลมอ่อนๆ เธอลืมตามาช้าๆก่อนยิ้มจางๆ ขอบใจนะลูกที่อุตส่าห์จำได้ เสียงเบากว่าเดิมมาก จนสายพินถึงกับวางชามแล้วจับมือแม่ไว้แน่น แม่ วันนี้หนูอยากพูดบางอย่าง แม่ทองใบพยักหน้าช้าๆ ดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำเสียง สายพินคุกเข่าลงข้างเตียง กุมมือนั้นแล้วพูดด้วยเสียงสั่น หนูรักแม่นะ รักมากกว่าที่เคยพูดมาตลอดชีวิต และเสียใจที่สุดที่เคยพูดไม่ดีกับแม่เลย หนูอยากขอให้แม่อยู่กับหนูนานๆได้ไหมแม่ น้ำตาแม่ทองใบไหลช้าๆ ริมฝีปากสั่นน้อยๆ แต่เปี่ยมสุข แม่รู้ แม่รู้ทุกอย่าง เอ็งไม่กล้าบอก ไม่ได้แปลว่าไม่รัก วันนี้แม่ได้ยินคำนี้จากปากเอ็ง แม่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ค่ำวันนั้นแม่ทองใบนอนหลับไปเงียบๆในห้องเล็กของเธอ ข้างเตียงมีรูปครอบครัววางไว้ และมือที่ยังคงจับจดหมายฉบับหนึ่งอยู่หลวมๆ จดหมายนั้นคือสิ่งที่แม่เขียนไว้ตั้งแต่วันแรก ที่รู้ว่าอาจไม่มีเวลามากนัก เขียนไว้ว่า ถ้าแม่ไม่ได้อยู่กับเอ็ง ถึงวันที่เอ็งเข้าใจแม่ ขอให้เอ็งรู้ไว้ ว่าทุกคำพูดที่เคยพูด แม่ไม่เคยถือสา แม่แค่รอ วันที่เอ็งจะกอดแม่ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก ไม่ใช่แค่หน้าที่ และวันนี้แม่ได้แล้ว งานศพแม่ไม่ได้จัดใหญ่โต แต่เต็มไปด้วยรอยน้ำตาและรอยยิ้มปนเศร้าของลูกหลาน สายพินจุดธูปไว้ไหว้แม่ทุกวัน แต่เปลี่ยนจากคนที่เคยเสียงดังในบ้าน กลายเป็นแม่ที่พูดช้าๆ และอ่อนโยนกับลูกชายทุกคำ คืนวันแม่ปีถัดไป สายพินจุดเทียนหน้ารูปแม่ พร้อมลูกชายวัย6 ขวบ ที่ถือพวงมาลัยในมือ แม่ครับ ยายอยู่บนฟ้าใช่ไหมครับ ใช่ลูก ยายอยู่ข้างดวงดาวที่สว่างที่สุดนั่นแหละ ถ้าวันไหนเราทำดีกับแม่ ยายจะยิ้มให้เราทุกคืนเลยนะ เด็กชายเงยหน้ามองฟ้ายิ้ม ส่วนสายพินน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่มันคือหยดน้ำตาของหัวใจ ที่เข้าใจคำว่าแม่อย่างเต็มหัวใจเสียที ผมอายุ 18 ปีแล้วในปีนี้ ทุกๆปีในวันแม่ ผมจะหยิบพวงมาลัยดอกมะลิที่ตัวเองร้อยกับมือ ไปวางไว้หน้ารูปยายทองใบ ยายที่จากไปตั้งแต่ผมยังเด็กนัก ผมไม่ค่อยจำหน้าเธอชัด แต่ผมจำกลิ่นมือ ที่เคยลูบหัวผมตอนนอน จำได้ดีมันอุ่นเหมือนแดดเช้าหน้าหนาว วันแม่ปีนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ลูกเขียนจดหมายถึงแม่ ในห้องเรียนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่ปุณกลับนั่งเงียบ เขาจ้องกระดาษเปล่าอยู่นาน ก่อนจะเขียนถึงช้าๆ ถึงแม่ ผมรู้ว่าช่วงที่ยายยังอยู่ แม่ไม่ได้พูดกับยายดีนัก แต่ผมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของแม่หลังจากวันนั้น แม่กลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น แม่พูดกับผมด้วยน้ำเสียงเหมือนที่ยายเคยพูดกับแม่ ผมยังจำตอนแม่ล้างเท้าให้ยายตอนป่วย จำได้ว่าแม่ร้องไห้ตอนยายจากไป และผมก็จำได้ว่าแม่ไม่เคยลืมวันแม่ของยายเลย หลังจากกลับจากโรงเรียน ปุณยืนอยู่หน้ารูปยายทองใบที่ตั้งอยู่ตรงหิ้ง เขาวางพวงมาลัยเบาๆ แล้วนั่งลงตรงหน้า ลมหายใจช้าๆ ของเขาถูกกลืนไปกับความเงียบของบ้านไม้ ที่เคยมีเสียงหัวเราะของยาย ยายครับ ผมอยากให้ยายรู้ว่า แม่เป็นแม่ที่ดีที่สุด และผมเชื่อว่า เพราะยายเป็นแม่ที่ดี ถึงทำให้แม่ผมรู้จักคำว่ารัก รักแบบไม่มีเงื่อนไข ผมไม่เคยพูดให้ยายฟังเลยว่า ถึงผมจะยังเด็ก แต่ผมก็รักยายมาก เพราะยายเป็นผู้หญิงคนแรกที่รักผมโดยไม่เคยร้องขออะไรเลย ค่ำวันนั้นสายพินแอบยืนมองลูกชายไหว้รูปแม่ น้ำตาคลอเบ้า แม่ปุณโตแล้วนะ แม่คงดีใจ และหนูก็ยังจำทุกอย่างที่แม่สอนไว้ หนูจะสอนลูกเหมือนที่แม่เคยสอนหนู สอนให้รู้จักคำว่าให้อภัย เพราะถ้าแม่ไม่ให้อภัยหนูวันนั้น หนูคงไม่มีวันนี้ เสียงลมพัดเบาๆ กลีบดอกมะลิที่วางไว้ขยับไหวคล้ายมีมือใครลูบเบาๆ และดาวดวงหนึ่งบนฟ้าในคืนนั้นสว่างกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ก่อนจะเป็นแม่ทองใบที่ทุกคนรู้จักในวันนี้ เธอเคยเป็นแค่ทองใบเด็กสาวชาวบ้านธรรมดา ในยุคที่ยังไม่มีถนนคอนกรีต ที่บ้านอยู่ติดนา เดินเท้าเปล่าไปโรงเรียนไม้หลังเก่า และช่วยแม่ตักน้ำจากโอ่งรดน้ำผักยามเย็น แม่บอกว่าคนจนอย่างเราอย่าหวังสูง แต่ก็อย่าใจต่ำ ทองใบจำคำนี้ได้เสมอ แม้จะเป็นแค่เด็กหญิงผิวคล้ำ ใส่เสื้อนักเรียนปะเย็บหลายครั้ง แต่เธอมีสายตาแน่วแน่ รอยยิ้มสดใส และไม่เคยคิดอิจฉาใคร เธอไม่เก่งเรียนเท่าเพื่อน แต่เป็นคนที่คุณครูทุกคนรัก เพราะเป็นเด็กรู้หน้าที่ วัยสาวของทองใบ เมื่อทองใบโตเป็นสาว รูปร่างหน้าตากลับเปล่งประกายขึ้นอย่างแปลกประหลาด สาวชาวบ้านธรรมดากลายเป็นหญิงสาวที่หนุ่มทั้งตลาดต่างรู้จัก ทองใบลูกน้าเนียมใช่ไหม สวยวันสวยคืนเชียวนะเอง เธอแค่หัวเราะ ไม่เคยยกยอตัวเอง เพราะเธอรู้ว่าความสวยอย่างเดียวไม่ทำให้ชีวิตสุข เธอได้พบกับบุญทรง ชายหนุ่มที่มาขอซื้อข้าวเปลือกจากโรงสีของลุงเธอ ข้าวถุงนี้แพงไหมครับ แต่ถ้าเจ้าของขายด้วยรอยยิ้มผมยอมจ่ายแพงก็ได้ ทองใบใบหน้าแดงแค่ตอบ ข้าวเขามีราคาอยู่แล้วค่ะ รอยยิ้มแถมให้ฟรี นั่นคือคำพูดแรกของคนสองคนที่ต่อมากลายเป็นสามีภรรยา ชีวิตคู่ของทองใบกับบุญส่งไม่หวือหวา แต่ก็เต็มไปด้วยน้ำใจและความเข้าใจ เธอไม่เคยเรียกร้องให้ผัวร่ำรวย แค่ขอให้กลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม และกินข้าวด้วยกันทุกเย็น เมื่อมีลูกสาวหนึ่งคน เธออุ้มลูกด้วยมือเปล่า สอนอ่านเขียน สอนพูดเพราะๆ และในวันที่สามีล้มป่วย เธอคือคนเดียวที่แบกสามีกลับจากโรงพยาบาลทั้งน้ำตา ไม่เป็นไรนะพ่อแม่อยู่ตรงนี้ พ่อจะลุกหรือจะล้มแม่ก็ไม่ปล่อยมือ หลังจากสามีจากไป ทองใบกลายเป็นแม่ม่ายที่เลี้ยงลูกสาวเพียงลำพัง แต่เธอไม่เคยแต่งตัวสวยอีก ไม่เคยซื้ออะไรเพื่อตัวเอง แต่ซื้อรองเท้าใหม่ให้ลูกทุกปี และเก็บเงินค่ากับข้าวมาซื้อหนังสือเรียนทุกเทอม แม่ เมื่อไหร่แม่จะซื้อเสื้อใหม่บ้างล่ะ เดี๋ยวลูกเรียนจบเมื่อไหร่แม่จะซื้อเสื้อผืนแรกในรอบ10 ปีเลยจ้ะ แต่คำสัญญานั้นไม่เคยเป็นจริง เพราะเมื่อวันลูกโตขึ้น ลูกกลับพูดเสียงแข็งใส่แม่บ่อยขึ้นเรื่อยๆ แม่เลี้ยงลูกด้วยใจ แม้ลูกจะโตจนใจเปลี่ยน แม่ก็ยังอยู่ที่เดิมเสมอ แม่ทองใบในวัยสาวจึงไม่เคยหายไป เธอแค่เก็บตัวเงียบในหัวใจและไม่เคยถือสา